เน้นเน้นเต็งเต็งให้หนึ่งคู่ครับ วันนี้เราจะไปกันที่ซูเปอร์ลีกาโปรตุเกส กิลวิเซนเต้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเบนฟิก้า คิกออฟเวลา ศูนย์สามจุดหนึ่งห้า นาฬิกา Head to Head ห้านัดหลังสุดของ สอง คู่นี้นะครับ เบนฟิก้าเอาชนะไปทั้งหมด ห้า นัด เท่ากับว่า ห้า นัดหลังสุดที่ได้เจอกันเนี่ย กิลวิเซนเต้ยังไม่สามารถชนะเบนฟิก้าได้เลยนะครับ และนัดล่าสุดที่ได้เจอกันนะครับ กิลวิเซนเต้ได้บุกไปแพ้เบนฟิก้ามานะครับ ถึงกับ ห้า ประตูต่อหนึ่งในลีก ต้องบอกว่าเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้นะครับมีผลงานในลีกช่วงหลังเนี่ยที่ย่ำแย่และเลวร้ายมากเพราะไม่ชนะใครมา เจ็ด นัดติดต่อกัน โดยแพ้ไป หก นัด และเสมอไปอีก หนึ่ง นัด ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยมีฟอร์มที่ตกลงไปเยอะครับ และส่วนทางด้านของเบนฟิก้า ฟอร์มกำลังโหด คว้าชัยชนะมาได้ หก นัดติดต่อกัน แถมเกมรุกก็อันตราย และแท็กติกการเข้าทำถือว่าเฉียบขาดพอสมควรครับ โดยเฉพาะพาวิดิสกองหน้าตัวเก่งของเขาที่ช่วยกันยิงให้ทีมมาได้ สาม นัดติดต่อกันแล้ว และตอนนี้เบนฟิก้าเองก็ต้องมาโฟกัสในลีก เพราะในรายการทั่วยุโรปเจ้าตัวได้ตกรอบไปแล้ว โดนบาร์เซโลนาเขี่ยตกรอบไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจ้าตัวได้ห่างจากอันดับหนึ่งอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนแค่ สาม คะแนน และตอนนี้ก็คือแข่งน้อยกว่าด้วย หนึ่ง นัดครับ แมตช์นี้ก็เลยมั่นใจว่าเบนฟิก้าจะยกพลมาเด็ดหัวเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน กิลวิเซนเต้พบกับเบนฟิก้า คู่นี้เปิดมาที่เบนฟิก้า หนึ่งจุดสองห้า เบนฟิก้าเล่นนอกบ้านก็จัดจ้านได้ แล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ หนึ่งจุดสองห้า ได้ครับ ขอคอนเฟิร์มกดต่อที่เบนฟิก้าได้เลยสำหรับคู่นี้ อยู่ให้ถูกที่ที่ที่ชัวร์ครับ ที่นี่ผมรับประกันคัดกรองมาอย่างดี ติดขัดตรงไหนแจ้งในกลุ่มหรือส่วนตัวได้เลย ติดเรื่องให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว แอท ที ซี หนึ่งหกแปด ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ ผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้ว บทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้น ชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวน ผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไร ยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้ และการตัดสินใจออกมาแบบแฮปปี้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ